รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ขอบคุณครับ
คำสั่งมาถึงแล้ว ครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษถูกส่งถึงมือแต่ละคนโดยตรง ว้าว แต่ก่อนอื่น พวกเราควรอ่านจดหมายเก่าๆก่อน คำสั่งของเขาแต่ละครั้งซับซ้อนเสมอ พวกเราอ่านมันได้จริงๆหรอ แต่ก่อนมีแค่ยูเทียเท่านั้นที่ได้เห็น ในเมื่อเขาส่งคำสั่งส่วนตัวให้ทุกคนแปลว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเราพร้อมจะเห็นมัน
พักนี้เป็นยังไงบ้างเธอมีเพื่อนที่มีพรสวรรค์เยอะเลยนะ ถ้าต้องการอะไรก็บอกมาได้ทุกเมื่อ
อืม นี่คือ แผนคำสั่งเหรอ อ่านแล้วเหมือนจดหมายคุยเรื่องทั่วๆไปเลย ใช่เขาสั่งแต่แรกให้ปลอมแปลงจดหมายให้เหมือนจดหมายทักทายธรรมดา นี่ ลองดูฉบับนี้สิ นี่คือจดหมายคำสั่งฉบับแรก หลังจากช่วงจดหมายทักทาย
ยูเทียช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันสบายดีนะวันนี้พี่ชายคนรองก็เอาฉันไปนั่งแทนเก้าอี้อีกแล้ว ฮ่าฮ่าตลกดีใช่ไหมล่ะ บางทีก็อยากเขียนจดหมายคุยกันบ้าง ถ้าเธอไม่รังเกียจก็เขียนตอบมาหน่อยนะแล้วเด็กที่ฉันส่งไปคราวนี้คือ
เขาระบุเป้าหมายที่ต้องกำจัด และมอบภารกิจไว้ในนั้น แล้วก็สั่งให้รายงานผลหลังจบงาน
จดหมายตอบของเธอทำให้ฉันดีใจมาก มาเขียนจดหมายเล่าเรื่องชีวิตประจำวันกับความเป็นอยู่ ในสถานเลี้ยงเด็กทุกเดือนกันเถอะ ดูแลที่นั่นให้ดี ถ้าเราร่วมมือกันทุกอย่างต้องไปได้สวยแน่
ตรงนี้แหละคือจุดที่เขาฝากให้ฉันดูแล จันทราสีคราม อย่างที่เห็น เขาเป็นคนเลือกทุกคนด้วยตัวเอง แล้วก็ฉบับนี้ หู
แน่นอนเพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหลทำให้นึกถึงภารกิจแรก
นี่แหละ วิธีอ่านคำสั่งของเขาให้ถูกต้องแล้วจึงลงมือทำภารกิจ
ถ้าอย่างนั้นทำไมเขาไม่มาเยี่ยมเราด้วยตัวเองหรือสื่อสารทางเวทไม่ดีกว่าหรอ ก็จริงถ้ากังวลเรื่องข้อมูลรั่วไหลทำไมต้องใช้จดหมายด้วยล่ะ
พวกนายไม่ลืมกันใช่ไหม พวกเรา แค่ทำตามเท่านั้น
ความศรัทธาแบบนี้ถึงขั้นทำให้ขนลุกเลยนะ ใช่ฉันรู้ดี
เอาเรามาอ่านคำสั่งใหม่กันเถอะ
อืม
อืม
เขาสั่งให้ฉันไปที่คาลิบันดินแดนแห่งอัศวิน
อาณานิคมงั้นเหรอ เออ ฉันเกลียดทะเลทรายที่สุดเลย
ฉันได้รับมอบหมายให้ไปที่เมืองแห่งความสำราญรักซัส
ฉันต้องไปเมืองแห่งเขาวงกตลาทาเนี่ย ส่วนฉันไปอาณาจักรสิทธิ์โรซาริโอ แต่ละคนมีคำสั่งเฉพาะของตัวเองว่าให้ไปทำอะไร
ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่เขาบอกให้ฉันเป็นอัศวิน
เขาบอกว่าการสนับสนุนจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วง ที่อยู่ของขวัญก็ถูกเขียนไว้ตรงนี้ด้วย
ช่างเธอไปถึงเดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าคืออะไร
จริง จำไว้ถ้าเขาไม่พูดขึ้นมาก่อน ห้ามพูดถึงจันทราสีครามโดยเด็ดขาด
สามเดือนต่อมา ตามคาดไม่มีข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเหยื่อหรือเวทมนต์อยู่ในนี้เลย คงต้องลองทดสอบด้วยตัวเอง ว่าแต่เรื่องมือสังหารที่ฆ่าลีโอล่ะได้ข่าวอะไรบ้างไหม กิวข่าวกรองบอกว่ายังสืบหาข้อมูลไม่ได้เลยครับ หลังจากที่ฉันเข้าแทรกแซงเล็กๆน้อยๆในขณะที่ช่วยเหลือห้าบาปมหันต์ เอฟเฟกต์ผีเสื้อก็เริ่มควบคุมไม่ได้ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม โลเรียที่ในเนื้อเรื่องเดิมควรจะตายตอนนี้กลับกลายเป็นดยุคอันเทีย แถมยังสร้างอิทธิพลในโลกใต้ดินเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว งั้นเลิกตามสืบเรื่องมือสังหารเถอะ ครับ จริงเหรอครับ นี่มันชัดเจนว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่รู้จะดีกว่า ตาม setting แล้วแทบไม่มีอะไรเล็ดรอดสายตาของกิลข่าวกรองได้ ถ้ายังดื้อดึงไปขุดอะไรที่เลยขอบเขต quest ไปแล้ว มันจะนำพามาแต่ ถ้าการเตรียมตัวสำหรับเรื่องไม่คาดฝันทำให้ฉันตายเร็วขึ้นแล้วก็ฉันไม่ทำดีกว่า องค์กรลับพวกนั้นจะไม่เข้ามายุ่งเว้นแต่จะมีอะไรที่เป็นอันตรายต่อพวกเขา ดังนั้นถ้าฉันไม่เข้าไปยุ่งก่อนพวกมันก็ไม่โจมตีฉันหรอก ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปขุดคุ้ยต่อแล้ว รับทราบครับผมจะยุติการสืบสวน มีเรื่องหนึ่ง เดอุสได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวินที่คาลิบันแล้วครับ จริงหรอ ดีไปเลยสิแบบนั้น สามเดือนถัดมา ท่านเขา พูดตรงๆเลยนะเขาสุดยอดจริงๆ เดอุสตั้งกองอัศวินของตัวเองแล้วครับ หา นั่นหมายความว่าเขาอยู่ในระดับผู้เชี่ยวชาญหรือสูงกว่า ผู้ใช้ดาบ ผู้เชี่ยวชาญดาบ จอมดาบ แต่เขาเพิ่งได้รับตำแหน่งอัศวินไม่นานเองไม่ใช่เหรอ มีข่าวลือว่าจะมีจอมอัศวินคนที่ห้าโผล่มาในสิบปีนี้ อัศวินระดับจอมดาบของคาลิบันใช่ไหมล่ะ ครับเขาเปี่ยมล้นไปด้วยพรสวรรค์อย่างแท้จริง นี่แน่ๆ ฉันภูมิใจในตัวเขาจริงๆ คาลิบันตอนนี้คงจะคลึกครื้นน่าดู หกเดือนต่อมา หนึ่งปีหลังจากห้าบาปมหันแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต หลังพิธีสืบทอดตำแหน่งและตอนนี้ฉันเริ่มคุ้นกับงานในฐานะเขาแล้ว ท่านเขาผมได้ยินข่าวมาสดๆร้อนๆเลยครับ หืม เดอุสได้กลายเป็นหนึ่งในห้าแห่งคาลิบันแล้วครับ จอมอัศวิน เขาเป็นแชมป์อัศวิน ตำแหน่งนั้นต้องเป็นจอมดาบเท่านั้นถึงจะได้ไม่ใช่เหรอ ในไซคิเดเลียจอมดาบคือผู้ก้าวข้ามดาบออร่าเบดไปแล้ว และปลุกพลังพิเศษเฉพาะตัวชื่อว่าดิเวชั่นขึ้นมา แต่เดอุสเป็นจอมดาบไปแล้วเหรอ ถ้าพูดให้ถูกต้องยังไม่เชิงครับ เขายังสร้างดิเวชั่นของตัวเองไม่ได้ แต่ทางประเทศก็ได้มอบตำแหน่งจอมอัศวินให้เขาแล้ว เขาล้มดาบอันดับที่สี่ลงได้แล้วก็ คาลิบันเองก็เสียจอมอัศวินไปให้กับอารยชนทางเหนือ ก็จริงพวกเขาทำสงครามกันมากกว่าสิบปีแล้ว โดยทั่วไปแค่ทำความเข้าใจและใช้มานาได้ก็ใช้เวลาราวสิบห้าปีแล้ว ส่วนดิเวชั่นต้องใช้เวลานับหลายทศวรรษ ไรฮะ ดาบอันดับหนึ่งเคยเป็นจอมอัศวินอายุน้อยที่สุดตอนอายุสามสิบสอง เนื้อเรื่องหลักตอนที่สามสหายชั่วคราวเข้าร่วมแล้วจะออกจากปาร์ตี้หลังจบภารกิจเนื้อเรื่อง ไรฮะ ฉันจับดาบมาตั้งแต่ห้าขวบ เชื่อในจอมดาบที่อายุน้อยที่สุดได้ ใช่ไรฮาร์ดแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อจริงๆ ทั้งที่มีพรสวรรค์ขนาดนั้นยังใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี แล้วเออุสที่ไม่เคยแตะวิชาดาบมาก่อน กลับกลายเป็นจอมอัศวินภายในปีเดียวเนี่ยนะ ถ้าติดอยู่แค่ดิวิชั่นอย่างเดียว อีกไม่นานอาจจะแซงหน้าไรฮาร์ดในฐานะจอมดาบด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าฉันอาจจะได้ผลประโยชน์บ้างไหมนะ บางทีอาจจะไม่ หรือบางทีฉันอาจจะไม่ได้อะไรเลย ไม่หรอกไม่มีทางแน่นอน ก็แค่ จดหมายไปถึงแค่ยูเทียคนเดียวเท่านั้น แม้จะย้ายไปอยู่ในอาณาจักรศักดิ์แล้ว แต่ในจดหมายที่ยูเทียได้รับก็ยังมีข่าวคราวบาปคนอื่นๆแทรกเสมอ ชัดเลยว่าพวกเขายังติดต่อกันเองอยู่ตลอด ทั้งที่เธอไม่เคยเจอฉันเลยสักครั้งแต่ อย่างน้อยก็ขอบคุณสำหรับของขวัญสักหน่อยไม่ได้เหรอ แอบน้อยใจนิดหน่อยนะเนี่ย ตั้งสติ รู้สึกขอบคุณก็พอแล้วที่พวกเขาตื่นขึ้นในฐานะห้าบาท แล้วไม่ได้ทำอะไรอาณาจักร ตราบใดที่ทุกคนได้กินดีอยู่ดีแค่นั้นก็พอแล้ว เขตศูนย์กลางเมืองหลวงคาลิบันเคินดำ ย่านที่อยู่อาศัยของขุนนางชั้นสูง คฤหาสน์ใหญ่ที่กองอัศวินจันทราคราสแห่งคาลิบันประจำการ เดอุส มาคาเลียนหัวหน้ากองร้อยอัศวินจันทราคราสจอมอัศวินที่อายุน้อยที่สุด
อา ท่านพี่
แม้จะผ่านไปหนึ่งปี การจำช่วงเวลานั้นได้ก็ยังทำให้ฉันอับอาย ฉันสูญเสียทุกอย่างให้กับเงาดำ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตัวฉัน คือความโกรธที่ไม่สามารถควบคุมได้ และความเกลียดชัง ที่จันทราผู้ยิ่งใหญ่ช่วยชีวิตฉันไว้ มันไม่ใช่เหตุผลที่เพียงพอสำหรับความภักดี แต่คำสัญญาที่ว่าฉันจะได้ล้างแค้นด้วยตัวเอง นั่นต่างหากคือเหตุผลที่ฉันเชื่อฟังในฐานะสมาชิกของจันทราสีคราม การทำภารกิจในฐานะคนของจันทราสีครามคือภารกิจอันตรายและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แต่ฉันไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเอง หลายปีมานี้ฉันทำภารกิจที่กลายเป็นบันไดให้เข้าใกล้เงาดำทีละก้าว จนกระทั่งฉันได้รับคำสั่งส่วนตัวครั้งแรก มันกระทันหันมากมันคืออะไรกันแน่ ทางใต้ของคาลิแบนที่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งในเรกัตเทนมีของขวัญอยู่ไปตรวจสอบทันที ของขวัญไม่ใช่สิ่งที่ฉันยินดี ฉันต้องมาหาอะไรที่นี่กันแน่ ภายใต้คำสั่งที่กระทันหันนั้น ของขวัญจากจันทราผู้ยิ่งใหญ่ คือครอบครัวที่ฉันคิดว่าสูญเสียไปแล้วตลอดกาล ครอบครัวของฉันที่ล้ำค่าราวกับชีวิต